ยูริกสูงนานเสี่ยงไตวายนะครับ หลายคนเข้าใจว่ายูริกสูงก็แค่ปวดข้อเป็นเกาต์แต่จริงๆแล้วถ้าปล่อยไว้นานๆเนี่ยมันอาจไปทำร้ายไตได้ด้วยครับ เพราะผลึกยูริกไม่ได้ไปสะสมแค่ที่ข้อ แต่ไปสะสมที่ไตได้ด้วยทำให้เกิดนิ่วการอักเสบไตเสื่อมเรื้อรังจนถึงไตวายได้ แล้วทำไมยูริกถึงสูงล่ะ จริงๆมี 2 สาเหตุหลัก สาเหตุแรกร่างกายสร้างเยอะเกินไป เช่น กินอาหารที่มีพิวรีนสูง ตัวอย่างเช่น เครื่องในสัตว์ปลาซาดีน ปลาซาบะ ปลาทู ปลาดุก ปลาอินทรีเนื้อแดง ดื่มน้ำหวานหรือน้ำอัดลมที่มีน้ำตาลฟรุกโตสสูง ดื่มเบียร์ หรือบางโรคที่ร่างกายมีการสลายของเซลล์มากผิดปกติ เช่น คนที่เป็นมะเร็ง สาเหตุที่ 2 ร่างกายขับออกไม่ดี เช่น ไตทำงานไม่เต็มที่ ดื่มน้ำน้อย ปัสสาวะเป็นกรดง่าย หรือมียาบางชนิดที่ทำให้ยูริกค้าง เช่น ยาขับปัสสาวะบางชนิด แอสไพรินขนาดต่ำ ยาวัณโรคบางชนิด ยากดภูมิบางชนิด ถ้ายูริกสูงมาก โดยเฉพาะถ้าเกิน 9 อย่างต่อเนื่อง ความเสี่ยงที่จะเกิดไตเสื่อมรวมไปถึงโรคหัวใจก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยครับ ดังนั้นยูริกสูงไม่ใช่เรื่องเล็กๆ ต้องรู้สาเหตุของตัวเองให้ได้ก่อน จะได้แก้ตรงจุดครับ มาดูแลสุขภาพเพื่อ longevity ไปด้วยกันนะครับ กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปหมอจะพูดเรื่องวิธีลดยูริกให้ฟัง ไว้เจอกันครับ